วันนี้แฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการมวยไทย7สีนะครับมาตอนบ่าย 2:30นะครับคู่ที่1ครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ ชกกัน114นะครับเพชรก้องฟ้ามา 114.4 ลดไป 0.4 นะครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ <coughs> ผลงานไฟล่าสุดนะครับของเจ้าเพชรก้องฟ้านี่ก็มีชนะน็อกยกที่2นะครับสายนาทีสอนลุงโลดนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่2นะครับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับก็มวยรุ่นพี่นะครับเมื่อเช้ามา 114.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยจากจังหวัดสระบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรเอกนี่ก็ชนะน็อกยกที่4นะครับเจ้าขุนทองนอสีพึ่งนะครับและก็แพ้คะแนนเจ้าซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเอกนะครับชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนคู่ที่2ครับเพชร1เพชรสมานมวยไทยนะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสวันนี้มีโอกาสมาต่อยที่ช่อง7นะครับเจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับคู่นี้ชกกัน109ปอนด์นะครับ เจ้าเพชร1เนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับขณะที่เพชรป่าศักดิ์นะครับก็มวยจากลพบุรีนะครับเมื่อเช้ามา 109.4 ลดไป 0.4 นะครับนี่ก็สดไม่แพ้กันนะครับเพชรป่าศักดิ์ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะพุทธน้ำดื่มหมี77นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้า เพชรป่าศักดิ์นะครับดูอาวุธมวยดูหลากหลายกว่าแล้วก็คุ้นเคยกับการมาต่อยที่ช่อง7ด้วยเพชร1เนี่ยมาต่อยช่อง7ครั้งแรกนะครับส่วนคู่ที่3นะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูนครับวันนี้เจอกับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองนะครับหรือว่าเจ้ากุมารดอยสปัญโยกิจนะครับ <coughs> ก็ชกกัน130นะครับเจ้ายอดมีชัยมา 131.4 ลดไป 1.4 นะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับสำหรับเจ้ายอดมีชัยเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่3นะครับยอดเพชรแปงกองปราบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็แพ้คะแนนเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับก็2ไฟล่าสุดก็ชนะ1เสมอ1วันนั้นชูสวนด้วย หมด5ยกเป็นต่อแต่ว่าแพ้ไป2-1เสียงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองเมื่อเช้ามา 129.6 ก็ขาดไป 0.4 นะครับสดมากๆเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่4นะครับเอ็กซ่าสจารุวรรณนะครับที่เวทีราชดำเนินก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนกล้าลบพีเคแสนชัยนะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับก็วันนี้ชอบไปที่เจ้าเงาพยัคฆ์นะครับชอบตรงที่ความสดนะครับส่วนคู่เอกครับเพชรลภาสอโสพิษนะครับเจอกับหานสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็ ชกกัน 123 นะครับเพชรภามา 123.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยจากพิจิตรนะครับเพชรภาก็มวยเข่านะครับปั้มตีแข็งแรงแต่ไปปลายเนี่ยเสียดสีดูจะเป็นรองนะผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรภานะครับก็มีชนะเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับก็รายการวันลุมพินีก่อนหน้านี้ก็แพ้คะแนนสิงห์สอโชคมีชัยนะครับและก็ไปชนะโรเบิร์ตสมคนการช่างนะครับก็3ไฟหลังของเจ้าเพชรภาเนี่ยชนะ2แพ้1นะครับขณะที่หานสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับอดีตแชมป์ช่อง7นะครับแต่ว่าหายไปนานก็เป็นมวยซ้ายฝีมือดีนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าหานนี่ก็พลิกชนะคะแนนตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนตีใหญ่นะครับและก็แพ้พีรพัฒน์ มวยเด็ก789นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าหานนะครับหานสอศักดิ์นรินทร์ครับหายไปนานนะครับแต่ชอบตรงที่ความเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่คู่เอกชอบไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์นะครับ มาต่ออีกหนึ่งรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทางช่อง JKN 18นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็มาตอน 6:15 นะครับคู่ที่1นะครับเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับเจอกับเจ้าธนูเงินเกียรติชัชนันนะครับชกกัน101นะครับเพชรบัญชามา 101.3 ลดไป 0.3 นะครับก็ดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่น 45.5 กิโลนะครับเป็นประเภทมวยเข่าเปิดเกมสู้นะครับผลงานของเพชรบัญชานะครับไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1เพชรนารายณ์นะครับชนะยอดชนะศึกชนะธนูเงินและก็ชนะธนูเงินนะครับเคยเจอกันมาวันนั้นก็ชิงแชมป์ ภาคอีสาน 45 กิโลกรัมเจอกันมา2ครั้งนะครับเพชรบัญชาชนะมา2ครั้งเลยขณะที่ธนูเงินนะครับเมื่อเช้ามา 101.3 ลดไป 0.3 นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1ป้อมเพชรนะครับชนะเพชรนิพนธ์และก็ไปแพ้เพชรบัญชานะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เพชรบัญชานะครับส่วนคู่ที่2นะครับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอยสกลนะครับเจอกับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับก็ชกกัน106นะครับซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยมา 105.5 ขาดไป 0.5 นะครับ มวยจากอุบลนะครับซ้อมสกลนครผลงานก็มีชนะโจอี้นะครับชนะลูกเดชแพ้น็อกยกที่4เพชร1และก็ไปชนะน็อกยกที่3นิติกรนะครับนี่คือผลงานของเจ้าซุปเปอร์จิ๋วขณะที่เพชรนำชัยนะครับเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนี่มวยจากขอนแก่นนะครับเมื่อเช้ามา 108.9 วูลดไป 3.9 ลดเยอะเลยนะครับมวยจากขอนแก่นซ้อมเกียรติพันธมิตรนะครับก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวานะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับแต่ว่าปัญหาก็ลดเยอะผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้เพชร1นะครับ แพ้เจ้ากุมารเวทและก็แพ้พุทธนะครับโอ้3ไฟหลังเนี่ยรูดมหาราชเลยแพ้รวดเลยนะครับคู่นี้มองยังไงก็ชอบไปที่ซุปเปอร์จิ๋วนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าดินระเบิดปอบุรพาเดิมนะครับเจ้าเพชรแสนสุขหรือว่าเจ้าก้าวพยัคฆ์นะครับ ก็เมื่อเช้ามา 119 นะครับลดไป 2 ปอนด์นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่ชลบุรีนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดีนะครับสำหรับเจ้าเพชรแสนสุขหรือว่าเจ้าก้าวพยัคฆ์เดิมเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเจ้า อำนาจเดชนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะพรพิทักษ์และก็แพ้น็อกยกที่ 3 จอมโหดนะครับวันนี้มีโอกาสมาแก้มือนะครับ ขณะที่จอมโหดนะครับจอมโหดเนี่ยมวยจากกัมพูชานะครับเกิดที่กัมพูชาแต่ว่ามาโตที่ไทยนะครับซ้อมมิกสักกวันอายุ 23 ปีแล้วก็เป็นมวยขวาเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงครับผลงานก็มีชนะลมโชยนะครับแพ้วันวิเศษและก็แพ้น็อกยกที่ 1 เจ้าไม้สางคำนะครับคู่นี้ชอบไปที่จอมโหดนะครับจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่เอกนะครับหยกเบชอวดนะครับหรือว่าเจ้าหยกพลันชัยนะครับวันนี้เจอกับเอ็กซ่า เพชรชมพูนะครับหรือว่าประกรณ์พรสุรินทร์นะครับก็ชกกัน 137 นะครับหยกมา 137.7 ลดไป 0.7 นะครับก็มวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมพลันชัยอยู่กับทีมงานโกเดะนะครับก็เป็นมวยขวานะครับวงในดีปล้ำตีแข็งแรงครับก็หยกก็มวยเข่าอยู่แล้วนะครับ ผลงานนะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้ลุงแสงตะวันนะครับชนะวรพลและก็ไปชนะปราบศึกนะครับขณะที่เอ็กซ์ต้าเพชรชมพูนะครับหรือว่าประกรณ์พรสุรินทร์นะครับหรือว่าศิริลักษณ์มวยไทยก็มวยจากอุดรนะครับเมื่อเช้ามา 139.5 ลดไป 2.5 นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะครับผลงานก็มีชนะฟุกน้อยนะครับแพ้เจ้าขนองศึกและก็ไปแพ้ลำน้ำมูลเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกนะครับหน้าเสือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่างดูดีกว่าหมดนะครับชอบไปที่เจ้าหยกเบชอวดหรือว่าหยกพลันชัยนะครับแต่ถ้าราคาเป็นต่อเยอะๆก็ออกตัวบางทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าให้เลือกคนชนะวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าหยกนะครับหยกเบชอวดหรือว่าหยกพลันชัยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ